ไอ้
เข้าครับ
ขึ้นเลยเว้ย เอาขายถอดเสื้อไปกันแล้ว โอ้ขึ้นได้แล้วเว้ย
แล้วขึ้นแล้ว หมดแล้วหมู่สองเขาหมดแล้วหมู่สองเขาหมดแล้ว นี่เขาจะได้
โอ้ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอายิงยิง
ไป
จะได้ตัดตรงไหนแล้ว
เอาแล้วเว้ยตีเบียดแล้วเว้ย
เอาตีโค้งตีโค้งโอ้ยมันนำเยอะแล้วหมูเก้า
มันอย่างนี้แหละ
เก้านำแล้ว
แกจะเชียร์หมูสีนะพักหลุมน้ำเลย
เขาจะ
เดี๋ยวกลัวเราวิดน้ำใส่อีก ไปแล้ว
กินขาด
กินแล้ว
กินแล้วเรายุท้ายก่อนนะ เฮ้ยพี่ยุเขายุท้ายแล้วเราชนะเลย